สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับความโรแมนติกของคู่รักมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเรื่องของท่านอนนะฮะที่จะสื่อความหมายต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องดีหรือเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ บางทีเราสังเกตจากท่าที่เรานอนด้วยกันได้นะครับท่านอนเนี่ยนอกจากมันจะเป็นกิจวัตรในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยมันยังบ่งบอกถึง เขาเรียกอะไรอะสถานะหรือว่าความสัมพันธ์ในช่วงนั้นๆว่าคุณกับเขาเนี่ยไอความสัมพันธ์มันอยู่ในลักษณะไหนว่ามันดีมันเริ่มมีปัญหามันแน่นแฟ้นหรือมันเริ่มล้างลากันโดยเฉพาะเรื่อง passion หรือเสน่หาเนี่ยนะครับดูจากท่านอนเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่าไอ้ passion ที่คุณมีต่อกันหรือความรักความโหยหาความเสน่หาที่คุณมีต่อกันเนี่ยมันยังแนบแน่นอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะอ่ะมาดูกันที่ท่าที่1ท่าที่1เนี่ยนะครับเป็นท่าที่ทั้งสองฝ่ายนอนตะแคงหันหน้าเข้าหากัน นะครับอันเนี้ยบอกไว้เลยว่ามันเป็นท่าที่แสดงออก ถึงสถานะของความสัมพันธ์ที่มันยังดีอยู่ ทั้งสองคนเนี้ยต่างมีความต้องการกันอยู่นะฮะอันนี้ผมไม่ได้แบบว่า อุปโลกขึ้นมาเองนะอันนี้ผมสังเกตจากตัวผมเองด้วยที่ผ่านมาจากการที่มีคนรักมีแฟนอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย แล้วผมก็เคยไปอ่านบทความเจอเรื่องนี้หลายครั้งเหมือนกันแล้วผมก็เอามาผนวกกันซึ่งมันก็เป็นไปได้สูงแล้วก็มันเป็นจริงได้ในหลายๆเรื่องเลยแล้วผมว่า มันบ่งบอกได้หลายๆอย่างนะฮะอย่างที่ผมบอกว่านอนตะแคงเข้าหากันเนี่ย มันหมายถึงว่าคนสองคนเนี่ยยังต้องการกันอยู่นะฮะยังมีความรักความใส่ใจความห่วงใยต่อกันอยู่นะครับ มันอาจจะไม่ถึงขนาดขั้นที่ว่านอนกอดกันทุกคืนหรืออะไรเงี้ยแต่บางทีเนี่ย เวลาเราหลับแล้วเราสบายตัวหรือเรารู้สึกกลัวหรือวิตกกังวลอะไรเงี้ยเราจะนอนหันหน้าเข้าหาเขาเพื่อที่ เราจะได้รู้สึกอุ่นใจ อีกฝ่ายหนึ่งก็เช่นกันนะฮะการที่หันหน้าเข้าหากันแล้วสมมติลืมตาขึ้นมาหรือหลับตาลงแต่มีความรู้สึกว่ามีอีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยไอความรู้สึกอบอุ่นใจความรู้สึกเบาใจคลายใจมันจะมีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ยังนอนตะแคงหันหน้าเข้าหากันทุกคืนหรือเป็นอยู่บ่อยๆเนี่ยแปลว่า คุณยังต้องการเขาเขายังต้องการคุณนะครับต่างฝ่ายต่างยังต้องการกันและกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นความรักก็ยังอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับอีกท่าหนึ่งนะฮะคือท่านอนกอดนอนหนุนนะครับอันนี้คือ เป็นลักษณะที่รักกันมากนะฮะอย่างฝ่ายที่เป็นฝ่ายกอดเนี่ยจะเป็นคนที่มีความต้องการอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่เรากอดเขาไว้ ซบเขาไว้หรือการที่สมมุติผู้ชายอย่างเงี้ยกอดผู้หญิงไว้ทั้งคืนให้หนุนแขนหนุนอกทั้งคืนเนี่ยคือเขามีความหวงแหนเขามีความอยากปกป้องคุณเขามีความรู้สึกว่าเขาดูแลคุณอยู่เขาปกป้องคุณได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันสื่อได้ถึงความหึงหวงด้วยว่าเขาหวงคุณผู้หญิงเหมือนกันถ้าผู้หญิงที่นอนกอดผู้ชายนอนกอดเอาขาก่ายหรือว่านอนซบอยู่ทั้งคืนไม่ไปไหนไม่เปลี่ยนท่าหรือเปลี่ยนท่าน้อยที่สุดเนี่ยก็คือผู้หญิงคนนั้นนะมีความหวงแหนผู้ชายนะฮะมีความรู้สึกเป็นเจ้าของรู้สึกครอบครองรู้สึกผูกพันโอเครักด้วยเสน่หาด้วยห่วงและห่วงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่นอนกอดหรือนอนก่ายนะฮะมันจะเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกรักและห่วงออกมาอย่างชัดเจนนะครับอีกท่าหนึ่งที่สื่อไปในแง่ดีเหมือนกันก็คือการพาดแขนพาดขานะฮะอันนี้ไม่ใช่นอนกอดแล้วคือต่างคนต่างนอนหงายแต่ว่าบางทีเอาแขนไปพาดตัวเขาไว้บางทีเอาขาไปพาดขาเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยไอ้ประเภทนี้ก็เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกันก็คือคนที่เป็นคนพาดเนี่ยเป็นคนที่อย่างน้อยๆขาดความ อบอุ่นหรือรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงนะฮะก็เลยต้องรู้สึกว่าต้องจับตัวเขาไว้หรือเอาขาเกี่ยวไว้อยู่ตลอดเวลาและบางคนยิ่งถ้าสมมติทำโดยที่ไม่รู้ตัวนะทำโดยที่คุณหลับอยู่แล้วมันทำไปเองแล้วพอลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยบางทีแขนไปพาดเขาอยู่หรือขาไปพาดเขาอยู่เนี่ยคือลึกๆแล้วอ่ะในใจคุณอ่ะห่วงเขา ห่วงเขา ห่วงเขาแล้วก็รู้สึกตัวเองเนี่ยต้องการอีกฝ่ายหนึ่งมากนะครับหรือถ้าแฟนคุณมีอะไรในท่านอนในลักษณะนี้ซึ่งแบบเหมือนประมาณว่าเขาหลับไปแล้วแล้วเขาเอาแขนมาพาดคุณหรือเอาขามาพาดคุณนั่นน่ะก็คือเขาเกิดความรู้สึกนี้ลึกๆในใจบางทีเขาไม่รู้ตัวนะฮะแต่เขาอะ ต้องการคุณนะฮะต้องการคุณมากต้องการคุณตลอดเวลาไอ้ร่างกายมันถึงเกิดปฏิกิริยาในตอนหลับว่ามาจับมาเอาขามาพาดไว้เอาแขนมาพาดไว้ เพื่อให้รู้สึกอุ่นใจว่ายังมีใครคนนั้นอยู่ข้างๆนะครับอีกท่าหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นท่าที่ ต่างคนต่างนอนนะฮะคือนอนใครนอนมันนะนอนหงายนอนตะแคงนอนคว่ำอะไรก็แล้วแต่แต่ต่างคนต่างนอนไม่ได้มาจับสัมผัสกันอันนี้คือลักษณะคือทั้งสองฝ่ายฮะเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวสูงนะฮะมันไม่ได้แปลว่าไม่รักกันหรือเบื่อกันแล้วหรืออะไรทำนองนั้นนะฮะแต่คือต่างฝ่ายต่างมีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วก็คือไม่ชอบบางคนเนี่ยผมเจอเลยผมเคยเจอประเภทที่แบบว่าเวลานอนแล้วห้ามไปกอดห้ามไปถูกตัวเขาจะรู้สึกรำคาญเขาจะรู้สึกร้อนเขาจะรู้สึกหลับไม่ได้อะไรเงี้ยคือถ้าเวลานอนก็คือนอนหงายหรือนอนตะแคงไปเลยโดยที่ห้ามมีใครหรือมีคนอื่นมากอดมาแกะมากุ๊กกิ๊กจุ๊กจิ๊กจะนอนไม่หลับนะฮะคนประเภทนี้ก็มีมันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณหรือไม่ได้เสน่หาคุณแต่คือลักษณะนิสัยเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวมีความเป็นส่วนตัวสูงจนกระทั่งแม้ขณะที่ตอนนอนเนี่ยจะไปกอดไปจับไปก่ายหรือไป อะไรแสดงความสวีทหวานก็ไม่ได้ถ้าเจอคนประเภทเนี้ยผมจะแนะนำสาวๆของผมว่าอย่าเพิ่งไปตั้งระแวงเขาว่าเขาไม่รักเขาไม่ใส่ใจคือถ้าเขาเป็นประเภทอย่างนี้นะครับถ้านอนแบบนี้ตั้งแต่แรกคือเขาไม่ให้สัมผัสถูกตัวเขาหรือเขาเองก็ไม่มาสัมผัสตัวคุณตั้งแต่แรกก็คือเขาเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้นอกใจหรือเขาไม่ได้ไม่รักคุณหรือรักคุณน้อยลงเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกคือลักษณะนิสัยของตัวเขามันเป็นแบบนี้นะครับแต่อีกแบบหนึ่งก็คือสมมติตอนแรกๆนอนกอดกันทุกคืนนอนซบกันจับมือเกี่ยวขาพาดแขนเหมือนที่ผมบอกใน3ข้อแรกเนี่ยเป็นมาตลอดแต่อยู่วันดีคืนดีมาไม่ให้จับ มานอนแยกห่างออกไปนอนตะแคงหันหลังให้อะไรเงี้ยพวกนี้คือมีพิรุธนะฮะอาจจะเกิดจากความเบื่อหน่ายก็ได้หรืออาจจะเกิดจากอาการหมด passion ก็ได้หรืออาจจะเกิดจากไปมีคนอื่นก็ได้ก็เลยไม่อยากสัมผัสหรือถูกเนื้อต้องตัวเมียตัวเองอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นคือสังเกตนิดนึงว่าเขาเป็นมาแต่แรกหรือเปล่าหรือว่าอยู่ๆเพิ่งจะมาเป็นนะครับแต่ก็ไม่ได้พูดเพื่อให้สาวๆของผมระแวงแฟนตัวเองนะครับแค่พูดไว้ว่าลักษณะท่านอนเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่าพฤติกรรมความรักเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนอ่ะอีกท่าหนึ่งคือนอนหันหลังให้กัน อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไอ้ประเภทที่สมมุตินอนเตียงเดียวกันต่างคนต่างตะแคงแล้วหันหลังให้กันน่ะก่อนหลับอ่ะหรือจนกระทั่งหลับไปเนี่ยอันนี้คือมันเริ่มมีปัญหาแล้วบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความในใจหรืออาจจะทะเลาะกันบ่อยเกินไปหรืออาจจะรู้สึกมันเป็นความรู้สึกลึกๆนะบางทีเราอาจจะรักเขาอยู่หรือเขาอาจจะยังรักเราอยู่แต่มันเหม็นเบื่อเข้าใจคำว่าเหม็นเบื่อไหมฮะคือเวลานอนเนี่ยสมมุติถ้าเรารู้สึกพิศวาสอีกฝ่ายหนึ่งมันจะเป็นท่าแรกที่ผมบอกมันจะพยายามนอนก่อนหลับอะจะนอนตะแคงหันหน้าเข้าหากันเพราะเราอยากเห็นเขาอยากรู้สึกถึงเขายังอยู่เขายังใกล้ชิดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกโอ้ยอยากนอนตะแคงหันหลังให้เขาแล้วหรือเขาเองก็นอนตะแคงหันหลังให้เขาแล้วให้เราแล้วเนี่ยมันคือเริ่มมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกันแล้ว ลองสังเกตดูนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คู่ของคุณเนี่ยเริ่มนอนต่างฝ่ายต่างหันคนละข้างเนี่ยมาสังเกตพฤติกรรมในชีวิตดูว่าคุณทะเลาะกันบ่อยขึ้นไหมคุณเริ่มมีคำพูดที่ขัดใจโต้แย้งกันมากขึ้นไหมคุณงอนกันบ่อยเกินไปไหมคุณมีความลับต่อกันมากเกินไปไหมนะฮะไอ้ความลับนี่ก็เหมือนกันมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเราได้นอนหันหลังเข้าหากันหรือเริ่มรู้สึกเบื่อเขาแล้วหรือเขาเบื่อคุณแล้วหรือเริ่มมีรอยอะไรขึ้นมาในใจเนี่ยถ้ารู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยพยายามแก้ไขตรงจุดนั้นอย่าปล่อยให้มันยิ่งนอนหันหลังให้กันบ่อยขึ้นจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีแล้วเดี๋ยวความรักมัน จะจางลงแล้วเดี๋ยวไอ้ passion หรือความเสน่หาเนี่ยมันจะยิ่งลดน้อยถอยลงไปด้วยแล้วความรักของคุณมันจะไม่ราบรื่นยาวนานนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มนอนหันหลังให้กันเนี่ยอาจจะต้องย้อนมาดูตัวเองว่าเราทำอะไรผิดพลาดไหมหรือตัวเขาทำอะไรผิดเอาไว้ไหมมันก็เลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยมันเริ่มห่างหายกันออกไปนะครับอันนี้สังเกตเหมือนข้อเมื่อกี้เหมือนกันคือถ้าตั้งแต่แรกๆคบกันมาหรือรักกันมาอยู่ด้วยกันใหม่ๆนอนกอดกันนอนหันหน้าเข้าหากันแต่วันวันหนึ่งเริ่มหันหลังแล้วก็หันหลังโดยไม่หันกลับมาอีกเลยอย่างเงี้ยต้องกลับมาพิจารณาย้อนดูชีวิตคู่ของคุณแล้วว่ามันมีร่องรอยหรือมีปมปัญหาอะไรหรือเปล่าที่มันทำให้ท่านอนของคุณห่างเหินกันแบบนั้นนะครับอ่ะใครฟังมาถึงตรงนี้นะฮะถ้ามีคำถามนะครับ ข้องใจสงสัยหรืออยากปรึกษาผมในเรื่องบนเตียงผมย้ำเลยนะเรื่องเพศสัมพันธ์กับเรื่องบนเตียงเนี่ยไลน์มาหาผมได้นะครับถ้าคุณชมผมอยู่ใน Facebook ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างบนถ้าใน YouTube จะอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆที่ชมใน YouTube อย่าลืมกด subscribe ให้ Club gig ด้วยนะฮะเขาจะได้แจ้งเตือนเวลารายการผมมานะครับ Secret Room จะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากชมผมไลฟ์สดเพื่อถามตอบสดๆเนี่ยนะครับทุกคืนวันอังคารนะครับเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มเนี่ยนะฮะทาง Facebook Club gig นะครับก็จะได้รับชมผมไลฟ์สดได้เพราะว่ามีคนถามผมมาเยอะเหมือนกันว่าผมไลฟ์สดเวลาไหนนะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากเรื่องท่านอนไว้เท่านี้เอาไปสังเกตพฤติกรรมคู่รักของตัวคุณเองแล้วก็ตัวเขาดูว่า มันอยู่ในขั้นไหนมันต้องเยียวยารักษาหรือว่ามัน happy sweet ดีดากันต่อไปนะครับก็เลยเอาฝากมาให้ได้ฟังกันนะครับแล้วเจอกันครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียงอยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณ happy มากขึ้น สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิคนะครับบทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณสร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจเสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขามันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้านอยากกลับมาหาผมมีคำตอบให้คุณผมจะบอกหมดเลยฮะตั้งแต่วิธีการจับยังไงปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย13 แบบรูปทรงเขาเป็นยังไงแต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหนในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึกนอกจากท่าทางลีลาต่างๆแล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณ happy และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้มันเหมือนเป็นอาวุธครับให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้วมาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะฝากให้ติดตามกันนะครับ